ล่ะ
ไปแล้ว
เราไปยังไง
เอามอไซค์ไป
ตู้จากขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ซ้อนมอไซค์ไป
อ๋อโอเคก็เดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางครับจากออกจากจอซิเดอเหนือเพื่อมุ่งตรงไปสู่หมู่บ้านที่มีชื่อว่าจอซิเดอไต้ซึ่งต้องลงไปทางนี้ครับเส้นทางและบรรยากาศที่เราจะเดินทางไปแพนให้กล้องให้ดูก่อนนะครับเห็นไหม ท่ามกลางเมฆฝนเราไม่รู้ว่า ทางข้างหน้าจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าเดินทางจากจุดนี้ไปใช้เวลาประมาณสัก 2-3 ชั่วโมง เสร็จจากจอซิเดอไต้ก็จะเดินทางย้อนกลับมาแล้วก็มุ่งตรงไปสู่บ้านกองสุมอีกทีนึงครับนี่คือแผนการเดินทางของวันนี้ครับ ออกจากหมู่บ้านจอซิเดอเหนือแล้วครับ โอ้ขึ้นมาต้องพักเลยนี่เนี่ย เดี๋ยวให้เดวิดแล้วกันไง พี่ห้องนะ ได้แล้ว อ๋ออันตรายหน่อยนะครับ ได้อยู่ไหมถอยมาเลย โอ้สุดยอด <laughs> ไม่รู้ว่าการเดินทางเราจะเดินทางไปได้หรือเปล่านะครับ ก็ ต้องมาดูอีกทีนะครับ โอ้
มีดเหรอ ตกร่องอะไรพี่ ผมจะขุดเข้านี่หน่อยเอาล้อพาดข้างฝั่งนี้ไง
ตอนนี้ก็เป็นร่อง
ตรงไปนี่แล้ว
ไม่แน่ใจว่าเราจะเดินทางไปกันได้ยังไงหรือเปล่า ก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะฮะ
เอามีดกันมาป่ะ
ที่แน่ๆคือ
แม่มีมีดเหรอ ผมไม่ไผ่มากำ
นี่แหละฮะ เดี๋ยวลองเปิดเลนใหม่ลงด้านซ้ายครับ หลังจากที่ด้านขวาติดหลุมขนาดใหญ่ หลุมลึกนะฮะ ก็เดี๋ยวลองลงไปครับ โอเค ชาวบ้านเขาไปหาเห็ดเผาะมาแล้วนะครับ พอดีสั่งเห็ดเผาะไว้นะครับ ก็ ลิตรละประมาณ 60-70นะครับ ก็ เฉพาะทริปของเรานะครับ เพราะว่าเราได้มาช่วยบ้านเขาเขาก็เลยแบบ ช่วยเหลือให้เรานะครับ โดยการขายเห็ดเผาะที่ในราคาถูก อันนี้บอกไว้ก่อนเฉพาะทริปที่เรามาบริจาคเท่านั้นนะครับ ส่วนอะไรอย่างอื่นก็ถือว่าเขาให้เท่าไหร่ก็อย่าไปต่อกันเลยนะ เพราะว่าการเดินทาง ไปหาเห็ดเนี่ยค่อนข้างที่ยากลำบากเลยเช่นกันครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำค่อนข้างที่จะลึกครับ รถโฟร์วีลยกสูงของพระอาจารย์ ยัง ดูแล้ว คิดว่ารถ ของพี่ป้อมแล้วก็พี่แอร์คงจะลงไปยากลำบากนะครับ
โอ้ยก้อนใหญ่
ไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นได้หรือเปล่า
โอ้ยก้อนใหญ่โอ้ยก้อนใหญ่ใต้น้ำ
นั่นแหละฮะก็นี่แหละ
ไป โยก
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องทำยังไงนะครับ เดี๋ยวคิดดูก่อนนะครับ จอซิเดอร์ใต้ครับ ใกล้จะถึงแล้วครับ อีกไม่กี่เมตร ตอนนี้เดินลงไปสำรวจร่องน้ำครับ ไม่ทราบว่า ด้านล่างอ่ะรถมันจะไปได้อะไรยังไงหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้มีมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน แล้วก็มี ตอนนี้พี่แอร์แล้วก็พี่ป้อมลงไปสำรวจ เส้นทางน้ำที่รถสามารถที่จะขึ้นไปได้ แต่ว่าตรงเนี้ยน้ำลึกมากจริงๆฮะ น้ำลึกเลยทีเดียวครับ ถึงแล้วครับบ้านจอซิเดอไต้ครับ ก็ให้เพื่อนได้ดูหนทางเข้าบ้านครับ คล้ายๆกันทุกที่ครับ บ้านก็จะตั้งอยู่แถวแถว เลียบลำห้วยลำน้ำครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวขึ้นไปครับ ท่ามกลางธรรมชาติครับ ฝนตกโปรยปรายตลอดนะครับ ทั้งวันนะครับ เมื่อคืนก็เช่นกันนะครับ จอซีเดอไต้ครับ เข้ามาถึงแล้วนะครับ บ้านจอซีเดอไต้ ก็เดี๋ยว จอดรถแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็จะพาเข้าไปชมหมู่บ้านของหมู่บ้านจอซีเดอไต้ รู้สึกว่ามี 30 กว่าหลังคาเรือนแค่นั้นนะฮะ เดินทางมาถึงบ้านจอซีเดอไต้แล้วนะครับ ก็อาจจะไม่มีพิธีตองอะไรมากนะครับ เพราะว่าของที่แพ็คก็เหมือนกันกับที่หมู่บ้านจอซีเดอเหนือครับ เดี๋ยวเตรียมตัวสักพักครับให้ชาวบ้านเขามารอแล้วก็จะแจกของ แล้วก็จะรีบลงครับ เพราะว่าวันนี้ทั้งวันมีฝนที่ตกลงมาโปรยปรายตลอดเส้นทาง แล้วก็น้ำที่รู้สึกว่าจะมีระดับที่เพิ่มสูงขึ้นมา ขากลับแน่นอนทางระหว่างเส้นทางกลับตรงที่ขึ้นจากจอซีเดอใต้ไปจอซีเดอเหนือ ตรงเนินที่เราลงมาใหม่ๆตรงนั้นต้องใช้วินอย่างแน่นอนครับ นี่คือบรรยากาศนี่คือธรรมชาติที่หมู่บ้านจอซีเดอใต้นะครับพลาดไม่ได้ที่จะเก็บ บรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเห็นไหมวิวบรรยากาศครับตกตลอดเส้นทาง สุดยอด สุดยอดครับ มา เดี๋ยวมาดูสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ฝนตกพรึมพรำครับ แล้วก็ อย่างที่บอกไป ชาวบ้านนะชาวบ้านมานะครับ ตอนประมาณ 10 โมงนะฮะเดี๋ยวก็มาแจกของขวัญอะไรกันที่นี่เอาอะไรลงมาหรือว่ายังไง ให้เขาเดินไปหรือว่ายังไง
มันต้องใครเฮาต้องใส่ถุงละเนาะ
ฮะ อ่ะโอเคนี่ชาวบ้านครับ เดี๋ยว ไปดูกัน แจกไข่ครับ แล้วก็ของต่างๆครับ ตอนนี้แจกเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเดินทางกลับแล้วครับไปที่ บ้านกองสุมต่อนะครับ ก็เหมือนเดิมคือแจกไข่แจกเกลือแจกถุงยางชีพนะครับ ถุงยางชีพก็จะมีประกอบไปด้วยมาม่ามีปลาเค็มมีปลาแห้งนะครับ แล้วก็มีอะไรต่างๆนะครับ โอเค นี่คือจอซิเดอร์ใต้ครับ เดินทางกลับก่อนนะครับ ไปตั้งหลักที่บ้านกองสุมครับ เส้นทางการขากลับไม่แน่ใจว่าเราจะต้องใช้ อะไรบ้างนะครับ ในระหว่างเส้นทางที่เรากลับ เพราะว่าท่ามกลางฝนที่โปรยปรายตลอดแล้วดินเนี่ยสไลด์ลื่นเป็นหนังหมู มีร่องเหวร่องน้ำต่างๆ โอเค เดินทางดีกว่าครับ เดี๋ยวก็รู้หมูรู้จ่าครับ ไปแล้วนะ bye bye ครับสวัสดีครับ bye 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 <laughs> ไม่ยิ้มเลย ก็มีครกตำข้าวมีอะไรอยู่นะครับ หมู่บ้านก็คล้ายๆกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหนือหรือจอซิเดอไต้นะครับ ก็ขออนุญาตไม่มีโอกาสนะครับ ได้มาแวะ หรือว่าเข้าไปตามบ้านแต่ละหลังนะครับ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ bye bye สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะ <laughs> เดินหนีเลย <laughs> เดินทางกลับครับ สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ เอ้พี่เอกเป็นอะไรอ่ะ
มันห่วงผู้สัน
ทำไมอ่ะ
ผู้สันไปเยี่ยวกูว่าสันหลงป่า
เอ้า หมูป่า
ไหนเรียกจิไหนเรียกจิเอาเจอไหนเรียกซิดิเอาไว้
พี่เอกเป็นอะไรอ่ะ
เป็นห่วงเพื่อนห่วงวสัน
ทำไมอ่ะ
วสันไปเยี่ยวกูวสันหลงป่า
ไหนเรียกว่าสารเนี่ยมีไหน
ไอ้สัน ไอ้สันไอ้สัน อ้าวไอ้สันไอ้สันโถ โถ ไอ้ดอกอยู่แถวนี้ก็ไม่บอกกู
ก็เป็นห่วง ว้าเดี๋ยวกันเอามาติ๊กที่เอามาขึ้นหน่อย หาเห็ดถอบเห็ดพ่อนะ อ๋อ เดี๋ยวไป พอดีพี่เจี๊ยบจะหาเห็ดถอบ นะครับเขาหาได้เป็นกระสอบกระสอบเห็นไหมฮะ ที่นี่เห็ดเพาะ
ไม่เขาเอาเห็ดเผาะไปขายให้พ่อค้าคนกลาง
เยอะมาก อันนี้คือพ่อค้ากลาง
อ๋อก็ไปซื้อของเปิ้ลจะได้บ่เสีย
เดี๋ยวไปดูดีกว่าครับ อ๋อครับได้ เดี๋ยวไปดูดีกว่าซื้ออะไรเมฆ เดี๋ยวดูก่อนปลาอะไร ปลาสาละวินไหมปลาอะไร ปลาแม่น้ำเหรอ เหมือนปลาพวง
ปลาอะไร เออ คล้าย
อันนี้ปลาอย่างครับ อันนี้ปลาอะไร
ๆปลายี่
ปลายี่สก อันนี้เอาแม่น้ำสาละวินก่อนหรือว่าอย่างครับ มันมีมันได้เอามา อ๋อแม่สะเรียง อ๋อ ปลายี่สกนะครับไปที่แม่สะเรียงมา อ๋อโอเคแล้วไปดูเห็ดหอมไหม
เขารับซื้อข้างบนได้ไง
อ๋อตัวเนี้ยนะ
เขามีคา
อ๋อเดี๋ยวไปดูดีกว่า ดูเห็ดเผาะ ตามพวงนะครับก็ไป อันนี้หมู่บ้านอะไรชื่อหมู่บ้านอะไร
มาคิดถึง
หมู่บ้านคิดถึงอ๋อไม่ใช่หมู่บ้านน่ารักเหรอ
เอ้ยคิดถึงนะ
<laughs> คิดถึง
อยากคิดถึงก็มาหมู่บ้านนี้
อ๋อ พูดผิดนะ เป็นหมู่บ้านที่มีชื่อว่า หมู่บ้านคิดถึงครับ เขาเอาเห็ดเผาะหรือว่าเห็ดถอบมาขายกันเยอะเลยครับก็ที่นี่เป็นจุด รับซื้อเห็ดเผาะเห็ดถอบ
ซื้อคนในพื้นที่
คนในพื้นที่แหละ ก็อาจจะไปขายในคนที่พื้นที่ใกล้เคียงกันนะครับ
ไปซื้อขายที่แม่สะเรียงครับมีรถมารับซื้อ
ก็พูดไปก่อน <laughs> อ๋อเนี่ย ขึ้นไปดูได้ไหมวะ
ได้ครับ
เขาให้ถ่ายไหม ขึ้นไปดูหน่อยนะครับ โอ้เห็ดเผาะเยอะเลยเนาะ
这个
ก็เดี๋ยวซื้อเห็ดถอบครับหรือว่าเห็ดเผาะครับไปเอาไปทำเอาไปแกง
ไม่กัน
ที่นี่เขาเอามาขายกันตรงนี้นะครับเห็ดเผาะ
ไม่ชินนี่เลยตัวมัน เพราะว่ามันสิกินดีครับ
อันนี้ก็ใช่หมดเลยนะฮะ
เพราะว่าถ้าซื้อไปถูกเลยเพราะว่ามันอันนี้ครับ เพราะว่าคนเลยจะไปแล้ว
เดี๋ยวเอาลงไปขายข้างล่างเลยครับ
ครับผมเพราะว่ามัน
อ๋อไปวันต่อวันครับอะไรครับ
เข้าวันต่อวันครับเพราะว่ามันกลัวมันไม่หมดทาอันนี้นะ
วันต่อวันเลยเนาะ อ๋ออ๋อแม่นแม่นแม่นพอเฮ็ดวันนี้ต้องฝั่งเนาะ
ครับต้องฝ้าครับ
ครับครับ
นี่ในชากิโลดิ
โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลงไปก่อน
ครับเพราะว่ามันถ้าซื้อก็ได้อยู่นะเพราะว่ามันอันนี้
ครับคือเห็ดแต่ต้องเขาไปขายเอาลงวันต่อวันแล้วนะครับ ถ้าไม่งั้นเห็ดมันจะเป็นเห็ดเก่าแล้วก็มันจะไม่อร่อยนะครับเพราะว่าเห็ดเผาะ
อันนี้ไปเรื่อยครับเนี่ย
เวลากินนะกินใหม่ๆมันจะอร่อยมันจะหอมนะครับแต่ขออนุญาตลงไปก่อน
ถึงว่าผมกะว่าจะซื้อมาให้แม่เมียกินสักหน่อยบอกเข้าไปคาเขารับซื้อ80เอามาขายเข้าไปคาหมดเลยจะซื้อ50
ครับ ก็ ถึงว่าอยู่เนี่ย ก็ประมาณนี้แหละเห็ดนะฮะ โอเค เดี๋ยวพักที่นี่สักพักก็จะเดินทางต่อแล้วนะครับก็เป็น สิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับจากป่านะครับเพราะว่าคนอาศัยป่าป่าอาศัยคน ก็ประมาณนี้แหละ
ตอนนี้กำลังมีเหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้นนะคะ
ครับว่าไงขออนุญาตแป๊บนึง
วันนี้มีเซอร์ไพรส์
เขาตามไปมัดมือ น้องชาย
เซอร์ไพรส์
เขา
ถามลูกน้องชาย
ต้องไปมัดมือ
ก็
น้องชาย
น้องชาย กับสาวกองสุม
เขา ก็เป็นที่มั่นหมายหรือว่าไปพูดอะไรกันก่อนใช่ไหมหรือว่าไง
ใช่ค่ะก็ยัง
ส่งแสงส่งแสง
ตกใจอยู่เนี่ยไม่ได้แต่งตัว
อันนี้ก็คือข่าวด่วน อันนี้เซอร์ไพรส์วสันต์นะ
เซอร์ไพรส์มาก
ส่
ตอนนี้เราอยู่
งเพื่อนไปเป็นเท่าแก่ก่อน
ใช่ไหมตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านกองสุมครับแล้วทีนี้
ฮะ
วสันต์แฟนเขาอยู่ที่กองสุมนั่นแหละฮะแล้วก็
ไปครับเดี๋ยวผมไปเลยครับ
ผู้ใหญ่เขาให้ไปมัดมือ นะช่วงเวลาประมาณนี้แหละ
ไป
ตอนนี้
ก็ประมาณเกือบ 2 ทุ่มนะครับ
มือ
ก็เดี๋ยวเดินทางไปที่ บ้านของฝ่ายผู้หญิงนะครับแล้วก็จะไปดูกันว่า
เขาจะเป็นยังไง
เราจะเป็นยังไงบ้าง
ไม่น่าเชื่อว่าจะมีเซอร์ไพรส์
ในข่าวที่ค่อนข้างที่จะ ข่าวเซอร์ไพรส์มาก
ใช่นะคะ
โอ้โหวสันต์เว้ย โอเคนะเดี๋ยวตามไปนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับทางมันจะลื่นนะฮะ
เดี๋ยวจะไปสู่ขอ เดี๋ยวยกเสร็จเข้าไปก่อนนะ
โอเค เดี๋ยวเดินทางไปด้านบนครับที่บ้านกองสุม พอดี วสันต์เขา มีแฟนอยู่ที่กองสุมครับแล้วก็ พ่อของฝ่ายหญิงเขาใ
มะม่วงตก
ห้ไปมัดมือนะครับ
ทางนี้ ทางนี้ นี่นู่นไปทางนู้น
ทางโน้นทางโน้น ก็เดี๋ยวไปดูครับ ทางมันจะยากหน่อยนะครับ นี่เป็นหลังคาบ้านนะครับผมบอกไว้ก่อนเลย ทางมันลื่นนะ เดี๋ยวขึ้นไปบ้านของ นรีรัตน์ครับ โอเค ก็ เดินทางไปที่บ้านนรีรัตน์ครับ ขออนุญาตเบาเสียงนะครับ
รู้จักไหม
พร้อมหรือยัง
รู้จักไหม
พร้อมหรือยัง
รู้จักไหม
พร้อม
ลูกชายไปไหนล่ะ อันนี้เซอร์ไพรส์มาก
ลูกชายนี่
เซอร์ไพรส์วสันต์
ไปเที่ยวด้วยกัน
เซอร์ไพรส์
เอาไปกับพระอาจารย์เหรอ
เดี๋ยวกันนะ
เขาไปท้องปีอ่ะเสร็จเอาขอของแกบอกอะไรอย่างกันไป
เอางี้ดีกว่า
ลูกสาวนี่นอนเนี่ย
นอนในห้องเลย
อ๋อมีกี่คนเนี่ยพี่ป่า
สอง
สองคน
ก็ประมาณนี้นะ
สาม
สี่
สี่
หก
เยอะไปแล้ว
ไปลูกไป
แล้ว
ก็เดี๋ยวมามัดมือกันนะครับ
เมียกี่คน
เมียสอง
เขาให้
วสันต์
เมียสอง
มารอเขาให้มารอที่นี่
เขามารอที่นี่
แต่เดี๋ยวไปเดี๋ยว
ลูกสี
ลูซี่
รอพ่อของกนกกรมาที่เขาทำพิธี
โอ้
อ๋อ
เพื่อจะไป บ้านหลังนู้น
แล้วเมื่อกี้เห็นล้มหมูด้วยไม่ใช่คนไม่ใช่มั้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ที่บ้านห้วยเฮีย
ไม่ใช่ อ๋อครับ
พวกเฮียข้างในปะ
เขามาซื้อหมูอ๋อคนละอย่างกันนะครับ
อ๋อเออ
มีข่าวดีครับสำหรับพี่วสันต์ของเรานะฮะ
ไอ้ยา
มีข่าวดี <laughs> มีสองหน้าด้วย โอเคล่ะเดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นยังไงก็ดูกันนะครับ
เอ๊ะได้ลมหมูแล้ว
อันนี้ใครวสันต์
ที่ต้องตัดออกบ้างนะพี่ที่เพื่อนพูดอ่ะ
อะไร อะไรไม่เป็นไร
เย่ไม่ใช่
วสันต์รู้เรื่องก่อนไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เรื่องนะครับ โอเค
เซอร์ไพรส์มากเลย
เซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์ครับ
เพิ่งรู้เมื่อกี้เลย
อ๋อ
ถูก
เหมือนกับว่าเฮามาเป็นตัวแทนก็ได้
อืม
เฮาเนี่ยเป็นเจ้าเฮาเป็นเท่าแก่มาสู่ขอเพื่อนเฮา
โอเค ประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมของเขาก็คือถ้า
มันว่าง่ายขนาดนี้
ไม่ผมก็
มีการ
พ่อเขานั่งอยู่
ไม่แย่งอย่างวสารหือเพื่อของมันบึบเลยเนี่ย
ไม่เขาก็ พ่อก็คุยขึ้นมาเลยพ่อคุยขึ้นมาเลยผมก็โมโหก็นั่งฟังที่ฟัง
มึงอธิบายมาเดี๋ยวนี้ฮะ
มัดมือเลยเนาะเนี่ย
มัดมือ
เขา
หน้าปานี่
ไม่เขา
จะมามือด้วยกันอันนี้ไปด้วยกัน
พูดอะไรไม่รู้
ก็เป็นวิธี
ที่ปากแพ อันนี้
ไป
ไปกันไปด้วยกัน มามือแล้วก็ไปด้วยกัน
ไปได้เลยมัดมือแล้วก็ไปด้วยกันได้เลย
ได้กัน
อ๋อ
โอ้ซ่า
โอ้ยเขาลอกเว้ย
พรุ่งนี้ไปด้วยกันเลย
บ่ได้มามือนี้ไปด้วยกันบ่ได้
อ๋อก็คือว่า
บ่ได้มามือนี้ไปด้วยกันบ่ได้
ถ้า มัดมือคือสามารถที่จะเอาออกข้างนอกได้
ได้อยู่
ไปไหนด้วยกันได้
ได้อยู่
คือถ้ามัดมือ
นอนด้วยกันก็ได้อยู่ไปด้วยกันได้อยู่
โอ้ ยเขาลอกน้องกู
โอ้โตแล้ว
เบาพี่เบา
ประเพณีที่นี่เขาก็คือว่า
เอาเปิ้ลไปไหนด้วยกันได้แล้วมัดมือแล้วก็เหมือนแต่งงานนะกะ
ถ้ามัดมื อแล้วก็เหมือนกับว่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
เป็น
พี่ป้อม
แฟนกันเป็น ตามขนบธรรมเนียมของเขานะครับ
ตั้งขึ้นข้างบน
ก็สามารถไปไหนต่อไหนไปด้วยกันได้แล้วนะครับ
เยี่ยปอถึงได้
ก็เดี๋ยวไปที่บ้านของฝ่ายเจ้าสาวหรือว่าฝ่ายของทางผู้หญิงครับแฟนของวสันต์ครับ เดินทางมาจากบ้านหลังนั้นครับเดี๋ยว บ้านของนารีรัตน์ขอไอ้ชื่อเหรอ น้องนารีรัตน์ครับอยู่ บ้านหลังนี้ครับติดกันนั่นแหละฮะ
บ้านหลัง
บ้านหลังนี้เนาะอ๋อครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับว่าเขาจะมี อะไรบ้างนะครับผม อยู่ที่บ้านของน้องนารีรัตน์ครับเดี๋ยวผมจะกวาดไปไวๆนะครับสำหรับไฟฉาย เพราะว่าเกรงใจเขาส่องตาน่าจะส่องตานะครับ ก็นะครับก็ผู้ใหญ่ก็มารอกันหมดแล้วนะครับ อาจจะมืดหน่อยครับเดี๋ยว รวมความก็คือมีชาวบ้านนะประมาณสัก หลายคนนะ มีประมาณ10 คน ก็มาเป็นสักขีพยานกันนะครับทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งอะไรต่างๆนะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ก็มีหลายๆคนนะครับเดี๋ยว รอแป๊บหนึ่งนะครับเราจะได้เห็นพิธีกันพิธี ของที่บ้านกองสุมครับ เราก็ไม่รู้ว่า เขาจะมีพิธีอะไรกันยังไงนะครับก็รอลุ้นกันอีกทีนะฮะ ว่าไงนะพี่
เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆเขาประเพณีเขาเป็นยังไงแต่คราวเนี้ยเขาให้เหมือนเรามาเป็น
ครับ
ทางญาติเจ้าบ่าว
อ่าฮะ
เหมือนมาเป็นเฒ่าแก่เป็นอะไรเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
กับพ่อเขาเพื่อจะมัดมือก่อน
วสันต์เป็นไง
ก็ผม ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้ ไม่รู้โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง
จะดูแลเหมือนลูกสุดท้ายเนาะ ลูกน้องบ่าว จะเป็นฮัก ละอ่อนมันฮักพอชอบพอกันเนาะ ของที่อยู่ด้วยกัน
เออเม
ถ้าทางนี้ไว้วางใจคือน้องชายดูแลเนาะทางนี้ก็จะดูแลนาดีราตลอด
แค่ตอนเลิกจากก็จากเค เลิกว่ากาจะมา เดี๋ยว
ใช่หรอ
แค่ตอนเลิกโคโค ว่ากา โคว่าเทวาดิโซลูกไฟ ไม่ได้มาดี
ดิฉันถ้ากี่คืนเลยที่ไหน
เออก็กี่คืนแล้วนี่วีมั้งแต่ก็แต่แค่ดูเลยว่ามั้ง
ว่าวันนี้นี่ จะมามือแล้ว
วันนี้จะมัดมือไว้ก่อนเนาะ
วันนี้มัดมือไว้ก่อน แล้วจะแต่งเมื่อไหร่
เรื่องที่ยี่เล่นสาวอะไรนะผมเสียเดี๋ยว อ๋อดิมูดิ
โอ้โอ้ในคนดูล่าเวฟกันกัน
แล้วต่อ
เอาเวลดี
น่าจะนานครับ
อ๋อมัดมือไว้ก่อนเหมือนมัดไว้ก่อนแต่ว่าการแต่งนี่ก็คืออีกนาน เออ
แล้วแต่เราพร้อมไหม
แล้วแต่เราพร้อมหรือว่ายังไง
ครับ ดิฉันเอแล้วเนาะ
เออหรอ เรื่องที่หลวดเราโปหลวดที่
บอกว่าถ้า พี่จะไปกับเขาหรือว่าพี่นายจะไป
อ๋อ
อ๋อ
จะไปรู้จัก
จะไป
รู้จักฝั่งพ่อเขาทาง
ก็ได้
พ่อสารจะไปอะไรเงี้ยก็คืออนุญาต
ถ้าจะไปอยู่
อ๋อตอนนี้ก็คือว่ามัดมือ
คือมัด มือ
ตะบื้อรอโอเค
มองไปเลยโปหลวดที่ดินนี่อีหลวดทุกที หลวดซาดี ยุ่งวิเจอหลวดซาดี
บอกว่าไปด้วยกันก็อย่าทะเลาะวิวาทอย่ามีเรื่องอะไร
บอกไปเลยว่าเพื่อนผมอ่ะก็เป็นคนดีรับรองว่าไม่ทำร้ายผู้หญิงแล้วก็ดูแลลูก
ก็อยู่เป็นการพูดคุยกันระหว่าง ฝ่ายของ ทางเรานะครับ ทางวสันต์แล้วก็ ฝ่ายทางพ่อของ
ถ้าพูด
ผู้หญิงนะครับ ที่หมู่บ้านกองสุม ก็ เป็นการพูดกันแล้วก็ ทำความเข้าใจแล้วแนะนำทำความรู้จักกันนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ
พี่ใบนี้มันก็ได้แต่ผมไม่เชื่อเนี่ยจะจ่าย มันหนึ่งจ่าย500
ตอนนี้เป็นพิธีที่ทางหมู่ญาติๆแล้วก็ พี่น้องทาง ฝ่ายเจ้าสาวนะครับที่หรือว่าแขกอื่นๆนะครับที่มาร่วมในพิธีตรงนี้ก็มัดมือนะครับเพื่อแสดงความยินดี ให้กับฝ่าย เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับหรือว่าคู่หมั้นของคู่สาวหนุ่มสาวคือพี่วสันต์แล้วก็น้องลาลีรัตน์ครับ ก็นี่คือบรรยากาศแล้วก็นี่คือ ความเป็นมาของ พิธีกรรม ประเภทหนึ่งนั่นคือการแต่งงานนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับรู้รับชมกันนะครับขอแสดงความยินดีกับพี่วสันต์นะครับกับน้องดาริรัตน์ด้วยครับผม โอเคขออนุญาต ฝากภาพไปทั่วๆอีกครั้งหนึ่งนะครับกับแขกที่ เขามาเป็นสักขีพยานนะครับสำหรับผู้ เจ้าบ่าวสาวนั่นเองครับพูดง่ายๆนะครับก็มีหลากหลายแล้วครับหลายคน นะขอ อนุญาตถ่ายนะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ ก็นี่แหละ คือบรรยากาศ ที่บนบ้านนะครับ โอเค จบไปด้วยภาพนี้ครับ วสันต์ครับ กับนารีรัตน์ครับ
วิวก็เซวก็บ่ อะไรกันเจ้าพัฒนีอะไรเจ้าว่า มาละปะเจ้า ปากีวันเล็กกับมาละ
ก็หนทางครับ ฝนตก เอาพี่สักหน่อยสักหน่อยไม่ปฏิเสธครับ ได้แล้วพี่ ขอบคุณครับ ก็เดินทางออกมาจากงาน มัดมือหรือว่างานแต่งเลยก็ว่าได้แหละถือว่าเป็นไอ้นั่นอันเดียวกันนะไหม เออใช่อันเดียวกัน อันเดียวกันนั่นแหละงานแต่งงานครับของพี่วสันต์นะครับ ก็ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับแล้วก็ตอนนี้ถึงเวลาที่เดินทาง ไปยังห้องพักครับที่โรงเรียนนะครับโรงเรียน ทางก็ฝนตกเพิ่งหยุดไปนะครับ ลื่นเหมือนกันครับ เดินทางกลับครับ ทางชันมากเลย